28
ฮะ
28
อะไรมันคือมีข้อ75เฮ้ยตั้งต้นอะไรน่ะ
57
57 อีตัง
57ต้องแปลด้วย
เบิกตัวแรกเลข
อ่ะพูดภาษาไทยครั้งหนึ่งนะ
เออ
70ขึ้นมาแล้วโปโลไปเลยวะ
69
68
เอา
เอา
อุ้ย 69ไม่ได้หรือ
แต่ อย่าเดา
0
67
ฮะ
67
ทำไมไม่มีอ่ะโอ๊ย
ป้าตังอ่ะ
72
เฮ้ย
72
โอ้ยคุณพระดูว่า70
ตั้งตัวนะตอนไหนจะ70นี่แหละ
56 56เราต้องแปลให้ด้วย เย่นะไม่ดีเดี๋ยวไม่รู้ 20
20โอ้ยตัวเดียว
เฮ้ยบิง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 
อย่ามาเถอะ
บิงบิง
ช็อกโกแลต